คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมาซึ่งเวอร์ชันนี้ มีพี่หนุ่มกฤษมาเป็นผู้กำกับนำแสดงโดยปอทฤษฎีและพลอย เฌอมาลย์ในวันนี้กองถ่ายได้ยกกองมาถ่ายทำฉากทอดกฐินกันที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งนักแสดงที่มาเข้าฉากก็มีมากมาย เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะคะ สองคนหลังเนี่ย เป็นนักแสดงกับเขาด้วยแล้วเนี่ย โอ้ยตายตาย ไม่ใช่นักแสดง แต่เป็นลูก และภรรยานักกล้วย เออเออ เฝ้ากันอย่างชนิดไม่คลาดสายตากันเลย เอ๊ะถ้าจะโทษนะคะคุณพี่ อันนี้ตกลงมาดูแล หรือว่ามาคุมความประพฤติกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะและดังที่เจได้บอกไปแล้วว่าในวันนี้เป็นฉากทอดกฐินภายในฉากจึงต้องมีการรำวง โดยทีมงานก็ได้เตรียมนางรำสาวสวยเอาไว้แล้ว โอ้ยตายตาย นางรำแต่ละคน ทั้งสวย ทั้งสาว มาก แอะแน่ใจนะคะป้า ว่าจะไม่เป็นลม ก่อนรำวงจบ